รูปร่าง
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อน
ถึงพี่ลูกน้ำนะครับ
เป็นไงวะ
ในระหว่างกลางทางกูไปตามหาพานทองเว้ยแต่กูเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยหยาดฟ้ามาดินเลยอย่างกับนางฟ้า
อือฮึ เหรอ
ไล่ปั้มกูมา
อืม
กูไม่ชอบมันกูเลยหนีมันเนี่ย
แล้วผู้หญิงไล่ปั้มมึงมึงแต่ไปทุย
มี
มึงไปวิ่งหนีเนี่ยมันใช่เรื่องไหม
ผมมีลูกมีเมียแล้วผมไม่ยุ่ง
มึงก็ด้วยเหรอ
มันมันเป็นไงมันเป็นมันไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบผู้หญิงมึงก็รู้
จะเรียกโง่หรือว่าไม่ฉลาดดีเนี่ย
มันเหมือนกันไหม
เดี๋ยวกูจัดการเอง
จัดการเลยให้แฉะไป
แค่ผู้หญิงคนเดียว
เป็นไงล่ะ
ทำไมไม่ไปยืนตรงโน้น
ขอบคุณครับ
หลายคืนเราเปลี่ยนมั่ง
ฮะ
หลายคืนเราเปลี่ยนมั่ง
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนนิสัยอะ
โอ้เปลี่ยนยากพวกเราแต่ปัญญาอ่อนขึ้นสมอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ความสุขกู
อ่ะ
ความสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ ทำไมคะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเมย์นิดหน่อยค่ะ
นี่มึงไม่ต้องมาแอบเสียงเลยอีลกหมา
เอา
เอาเสียงจริงๆเหมือนที่มึงด่ากูอ่ะ
ขมิบปาก
ขมิบปาก
ขมิบเนี่ยไม่ได้ใช้กับปาก
แล้วเขาใช้กับอะไรล่ะคุณนา
กับไอตอนบุ๋งบุ๋งอ่ะ
หม้อข้าวเดือด
กับปาดอ่ะ
ตอนดำน้ำเหรอ เอ่อรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ค่ะ โอ้ยอย่ามาจับเราเลยค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะ แต่แต่ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะต้องนั่งก่อนค่ะ อ้อมกลับค่ะ
เอา
ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
น้องก็จะไปเข้าห้องน้ำ
ยาม
เขาจะไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ให้เข้าหนูยังไม่ได้เข้าเลย
เอา
พี่พี่ให้ผมไปส่งไหม
ฮะ นั่น
รถพี่จอดอยู่มีไฟไหมหรือมืดมืด
ตรงมืดๆเดี๋ยวที
พี่
ข้อมือหน้ากระตุกจังเลย
มึงนี่นะ
อ๋อจะจับมือเขา
ผู้ชายคนนี้เขาโดนตัวหนูเดี๋ยวหนูแอบดูก่อนถ้าหนูหันไปแล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีเหมือนไอ้สองตัวหมาเหม็นนั่น ขี้เกียจมันนะ ปวดตด
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
โอ้ แล้วประกอบกินยากด้วย
ไม่ใช่ของ
ไอ้หน้าสะเก็ดตด เอา ทำไม โอ้ยใส่ชุดสีชมพู เขาก็หล่ออยู่นะพูดถึงอ่ะ นี่ ยืนแอคท่าหรือเปล่านะ เขาทำไมหล่ออะไรขนาดนั้นน่ะ
คุยกับใคร
หนูคุยกับไอ้นี่อยู่น้องสาวอยู่
ให้หาไม่ชินตาว่าคุยกับคนตรงโค้งเนี่ย อะไร
อะไรพี่
อะไรคุยกับใคร
หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่
คุยกับน้องสาวน้องสาวอะไรอ่ะ
ชื่อว่าน้องเชื้อรา
โอ้โหน้องเชลา
เชื้อรา
อะไร เชื้อราเขาไม่ได้คุยกับเอง
อะไรนั่นน่ะ
เองไม่ต้องไปทำปากจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยากคุยกับเขาหรอกเขา
อะไร
ผมคุยกันไปผมอยู่ฮานา
เขามีน้องแล้วมึงก็มีน้องเหมือนเขาอีก
น้องน้องมันชื่ออะไรอ่ะ
น้องเขาชื่อเชื้อรา
อ๋อ
แล้วน้องมึงชื่ออะไร
เชื้อโรค
อุ้ย
ยับขอบคุณนะค
โอ้
อ
ะ
ประหลาดประหลาดเว้ยคณะนี้เว้ย
ยู่กับเชื้อรา